ต้นนี้เป็นสถานะ เดี๋ยวแจ้งสถานะเขาก่อน เขาจะเป็นความแม่อุ้มดอกนะ เขาจะเป็นลูกไม้ สถานะเขาคือนาง เขาอุ้มดอกให้เรา หลายต้นแล้ว เอ้ย หลายดอกแล้วทุกคน เนี่ย ลูกเขาสรยแยกไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายัง ไม่งาม ยังไม่งามใบเนาะ ให้ชมต้นแม่ไปก่อน มองไกลๆจะงามกว่าไหม แต่มองที่สวนอย่างงามเลยทุกคน เขาจะมีความแบบ เนี่ย ความสีแบบเนี้ย อันนี้ก็ได้2ดอก สีจริงจะจัดมากเลยทุกคน เราอยากให้ทุกคนเห็นสีจริง มันมีความแหลม แหลม อันนี้ใบใหญ่นะ คือเขายุบไปแหละ เขาเพิ่งออกมา ให้ดอก2ดอกแล้ว ให้เมล็ด2รุ่นแล้ว อยู่ในที่เราเพาะไว้ค่ะ เราแยกใส่แล้ว เราแยกใส่ ตู้ไว้แล้ว แล้วก็นี้ อันนี้คือความแม่เนาะ แม่อุ้มดอก แม่อุ้มดอกของลูกไม้สวนเรา อันนี้ แล้วก็ความนี้ แล้วก็ตัวนี้ ว้าว ว้าวไหมทุกคน เราว้าวมากเลยนะ <laughs> แล้วก็มีอีกต้นนึง เดี๋ยวเราพาไปชม เดี๋ยวนะ ตามมานะ ใครจะใจดีตามสรยมา ปึ๊บ แล้วก็จะมีคุณแม่อุ้มดอกอีกต้นหนึ่ง นี่จะเป็นบอนใบเข้มๆแบบนี้ บอนใบไทย ใบไทยแล้วก็สีแดงขับเข้ม เขาจะเป็นลูกไม้ของ จอมทัพ ดูกระดูก ดูกระดูกเข้มอย่างนี้ทุกคน ความใบเขาขับเข้มนะ เขาแดงแบบแดงวายแจ๊ดๆนะทุกคน อันนี้ได้2ดอกเหมือนกัน อันนี้ได้ดอกเดียวทุกคน อันนี้เราได้ดอกเดียว ลูกอยู่ในกระบะหมดแล้วนี่ เราเพาะไว้หมดแล้ว ส่วนมากเราทำลูกไม้แดง อันนี้ไม่งาม ได้ดอกหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็เจ้านี้ แล้วก็แม่นี้ เพิ่งผสมไปวันที่หล่อนๆนั่นแหละทุกคน เราว่าน่าจะติดอยู่ดอก พี่อ่ะ เบิ่งติล่ะ คือบะซุ่มล่ะ นี่ อันนี้ดอกใหญ่นะ จริงๆดอกใหญ่มาก ดอกเขาสมบูรณ์ เราว่าน่าจะติดอยู่ เราเก็บเกสรไว้ไปผสมของสีกาญจนา สีกาญจนากับ แม่ จังหวัดระยอง เดี๋ยวจะพาไปชมอีกคลิปนึง